ขอเชิญท่านนัทวุฒิบัวประทุมครับขอบคุณครับท่านประธานที่เคารพผมนัทวุฒิบัวประทุมผู้แทนรัษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเก้าไกลคนจังหวัดอ่างทองแต่ขอพูดถึงปัญหาของพี่น้องใน3จังหวัดชายแดนใต้ครับท่านประธานครับในสมัยที่แล้วในสภาชุดที่25้าผมเป็นหนึ่งในผู้เสนอยติที่เกี่ยวข้องกับประเด็นเรื่องของขอให้สภา พิจรารณาตั้งคณะกรรมการวิสามันเพื่อศึกษาและแก้ไขปัญหารวมถึงการสร้างสันติภาพในจังหวัดชายแดนใต้ผมอยากชวนเพื่อนสมาชิกขีดเส้นตใต้ใหญ่ๆคําว่าสันติภาพแทนคําว่าสันติสุขไว้เป็นเบื้องแรกก่อนครับแต่ท้ายที่สุดสภาชุดที่แล้วครับไม่ได้มีโอกาสที่จะพิจรารณาซึ่งเป็นที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งแล้วก็เราจะไม่อาจใช้ตัวชี้วัดว่าสถานการณ์ความรุนแรงที่ลดลงในรอบหลายปีนั้น กำลังแสดงให้เห็นว่าสันติภาพกําลังเกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้เราคงไม่สามารถที่จะพูดในเชิงแบบนั้นได้ครับแต่ใดก็ตามครับในวันนี้ในเมื่อมีเพื่อนสมาชิกได้เสนอยติครับผมเองก็กต้องขออภิปรายสนับสนุนยติโดยเฉพาะอย่างยิ่งของคุณอมรด,ดอนปัญจรอที่เกี่ยวข้องในประเด็นเรื่องของสันติภาพในจังหวัดชายแดนใต้ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ครับประการที่1นึ่งท่านประธานครับหากจะว่ากันโดยสถานการณ์นับตั้งแต่เดือนมกราคมปี247 จนถึงเดือนมีนาคมปี266ขณะนี้มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วกว่า9,624เหตุการณ์และก็มีมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละวันมีผู้ได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมากครับมีผู้เสียชีวิตถึง5,000กว่าคนมีผู้ได้รับบาดเจ็บถึง12,000คนท่านประธานต้องเข้าใจว่าในบรรดาผู้เสียชีวิตผู้ได้รับบาดเจ็บต่างก็มีญาติพี่น้องพ่อแม่ลูกหลานครอบครัวคนรู้จักของคนในสังคมต่างๆฉะนั้น เวลาที่เราจะพูดถึงประเด็นปัญหาชายแดนใต้ครับเราคงไม่สามารถพูดแต่เพียงเรื่องแผนปฏิบัติการร่วมเพื่อสร้างสาันติสุขแบบองค์รวมที่เรียกกันว่า Choice Comprehensive Plan Towards Peace หรือ JCPP แบบเดียวได้เท่านั้นแต่การจะพูดถึงจังหวัดชายแดนภาคใต้จำเป็นต้องพูดถึงครับและคำหนึงถึงมิติต่างๆครับซึ่งเป็นมิติที่มากไปกว่ามิติเรื่องความมั่นคงนั่นะเป็นประการที่หนึ่งที่ผมอยากจะนำเรียน ประการที่สองก็คือว่าเราต้องสรุปบทเรียนครับสรุปบทเรียนว่ากระบวนการปัญหาสันติภาพที่ผ่านมานั้นมีอะไรผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในนุกรรมการอยู่ในคณะกรรมการอิสระเพื่อการสร้างความสมรนฉัน,นที่เรียกว่ากสอสก็เคยมีงานวิจัยศึกษากันมาตั้งแต่ปี240ปลปลายครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ไม่นานนักแต่วันนี้ผมต้องขอบพรคุณทางสภาครับที่ได้มีการศึกษาเอกสารประกอบการพิจารณาซึ่งเป็นสิ่งที่พยายามย้ำให้เห็นว่า พี่น้องในต่างประเทศพี่น้องนักวิชาการพี่น้องที่สนใจในปัญหาชายแดนภาคใต้เขาพยายามสรุปให้เราเห็นครับว่าจากมุมมองของคนภายนอกเช่นกรณีของนักวิชาการที่ชื่อว่าคุณโนเบิร์ตโรปอนะครับนักวิชาการชาวเยอรมันนั้นได้สรุปว่าปัญหาของกระบวนการสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ยังไม่สําเร็จนั้นมีเงื่อนไขยอยู่ทั้งหมด9ประการด้วยกันครับประการที่1เช่นกรณีของผู้ที่เข้าร่วมในการพูดคุยครับต้องถามว่าได้รับฉันทานุม,มัติ อย่างเพียงพอและเข้าใจปัญหาความขัดแย้งเหล่านั้นจริงหรือไม่ประการที่สองก็คือมีความเข้าใจต่อสาระและวิธีการในการลดปัญหาความขัดแย้งที่ตรงกันหรือไม่ครับคำว่าสันติภาพอาจจะเป็นสันติภาพในเชิงบวกที่พวกเราพยายามทําหรืออาจจะเป็นสันติภาพในเชิงรบที่พูดแต่เพียงการลดร,ถรถความมุนแรงของเหตุการณ์ที่เป็นมุมมองของอีกฝ่ายหนึ่งไอ้แบบนี้ก็เรียกว่าไม่ตรงกัน ประการที่3ก็คือว่าท่านมีวิธีการสื่อสารต่อการพูดคุยกระบวนการต่างๆนั้นอย่างครบถ้วนสมบูรณ์หรือไม่ประการที่4นั้นคือการขาดการสนับสนุนหรือการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนพี่น้องประชาชนที่เป็นเจ้าของปัญหาอาจจะมีส่วนในการพูดคุยน้อยกว่าพี่น้องที่ทําประเด็นเรื่องความมั่นคงที่ไปจากกรุงเทพมหาคนครเป็นต้นประการที่5ครับเป็นประเด็นเรื่องของการที่ระบบการแก้ปัญหานั้นไม่เอื้อต่อกระบวนการ เพราะว่ามองกันที่ตัวชี้วัดเรื่องความแรงจํานวนของความแรงอย่างเดียวซึ่งไม่ตอบโจทย์ครับประการที่6เป็นเรื่องของสังคมมีความสงสัยต่อกระบวนการอีกทั้งข้อเสนอของพี่น้องสื่อมวลชนที่นําไปสู่กระบวนการนั้นอาจจะไม่ชัดเจนประการที่7เป็นเรื่องของความมั่นคง,งของกลุ่ม,มอื่นๆครับที่อาจจะคลางแรงต่อกระบวนการพูดคุยและไม่มั่นใจว่ากระบวนการพูดคุยที่จะทาไปสู่การก่อให้เกิดสันติภาพนั้นพวกเขาจะได้รับประโยชน์จากกระบวนการจริงๆหรือไม่ ประการที่8เป็นกระบวนการพูดคุยสันทิภาพที่ขาดการสนับสนุนอย่างมากพอและก็ประการที่9ก็คือว่าท้ายที่สุดประโยชน์ของการพูดคุยจะไปจบอย่างไรนี่คือเหตุผลที่กระบวนการสนทิภาพยังไม่อาจดําเนินการมาถึงขั้นตอนที่สมบูรณ์ได้นั่นเป็นหมวดหมู่ที่สองที่ผมอยากจะนําเสนอครับหมวดหมู่ที่3ามท่านประธานครับผมมีความจําเป็นที่จะต้องพูดในประเด็นที่แตกต่างจากเพื่อนสมาชิกท่านอื่นๆซึ่งอาจจะพูดมุมของความมั่นคง แต่ผมอยากจะพูดมุมของผู้คนในภาคใต้ครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องผู้หญิงพี่น้องผู้มารายูมุสลิมพี่น้องเด็ก,ดกสตรีกลุ่มเปราะบางต่างๆผมยกตัวอย่างาให้ท่านเห็นกลุ่มเดียวครับก็คือกรณีของเด็กกำพร้พาที่ประสบปัญหาจากสถานการณ์ความบุนแรงมีการแบ่งเด็กกลุ่มกำพร้าออกเป็น4ี่กลุ่มด้วยกันนะครับคือเด็กกำพร้พาในสภาวะปกติที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถานการณ์แบบนี้มีกระทรวงการพัฒนาสังคมเป็นคนดูแล แต่เด็กกำพร้าที่เกิดขึ้นจากความบุนแรงครับตามจํานวนข้อมูลของสอบตและสสว .12 ซึ่งเป็นหน่วยงานสนับสนุนด้านวิชาการของกระทรวงการพัฒนาสังคมนั้นบอกมีจํานวนถึง8,626คนกลุ่มที่3คือเด็กกำพร้าที่ไม่อยู่ในระบบครับและกลุ่มนี้ผมเคยอภิปรายตั้งแต่การอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าเขาเรียกว่าเด็กที่ไม่ได้รับการรับรองจาก3ฝ่ายก็คือทหารตำรวจฝ่ายปกครอง บอกได้หรือไม่ว่ามีจํานวนเท่าไหร่และกลุ่มที่4ก็คือเด็กกาพร้าที่เกิดจากกรณีของไม่ใช่ความแรงโดยตรงครับแต่เกิดขึ้นจากพ่อแม่ที่ไปปฏิบัติการแก้ไขปัญหาชายแดนใต้แล้วประสบปัญหาความแรงเขาอาจจะอยู่ที่อุดรเขาอาจจะอยู่ที่อ่างทองเขาอาจจะอยู่ที่อุบลราชธานีเชียงใหม่ต่างๆก็ได้ซึ่งก็ไม่มีข้อมูลตัวเลขว่ามีอยู่จํานวนเท่าไหร่คำถามของผมก็คือว่าในกรณีของเด็กกำพร้าเหล่านี้ครับ อะไรคือเครื่องมือหรือวิธีการในการแก้ไขปัญหาสันติภาพท่านมองระยะสั้นไม่พอครับแต่ต้องมองระยะยาวโดวยเฉพาะอย่างยิ่งผลกระทบต่อจิตใจผลกระทบทางการศึกษาผลกระทบทางสังคมและผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อการทําความเข้าใจระหว่างกันว่าไอ้ความแรงเนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรครับกรีดแผลต้องกรัดหนองครับถ้าไม่กรีดหนองออกแผลก็ไม่อาจที่จะหายได้อย่างเด็ดขาดครับ ฉะนั้นมุมมองต่อผมต่อประเด็นเรื่องของจินี้จึงเป็นมุมมองที่ผมคิดว่าประเด็นเรื่องงบประมาณของการดับไฟใต้ที่ฉันใช้ไปไม่ต่ำกว่า8ปดแสนล้านบาทต้องถูกทบทวนนะครับแลวผมคิดว่าประเด็นเรื่องการพูดคุยในวันนี้หากจะมีตั้งกรรมการตารต,ตั้งกรมรมนิการศึกษาผมขอแบบนี้ได้ไหมครับท่านประธานว่าการตั้งกรรมนิการศึกษาต้องขอให้คลุมถ <iki> ึง6ประเด็นด้วยกันครับ1คือเชื้อชาติ2คือศาสนา3คืออัตลักษณ์4คือวัฒนธรรม5คือทัศนคติ 6. คือความเชื่อและพฤติกรรมท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องและแถมด้วยอีกข้อหนึ่งก็ได้ครับ 7. คือการพูดคุยไปถึงเรื่องของการจัดการตนเองของพี่น้องใน3จังหวัดชายแดนใต้ครับฉะนั้นในภาพรวมทั้งหมดครับผมเห็นด้วยและสนับสนุนการจัดตั้งกันมธิการวิสามัญที่พิจารณาศึกษาเรื่องนี้และผมไม่คิดว่าจะมีเหตุผลหรือประเด็นใด ที่มีเพื่อนสมาชิกไม่สนับสนุนการตั้งคณะกรรมการศึกษาชุดนี้ถ้าท่านเชื่อมั่นในสันติภาพแบบเดียวกับที่ผมเชื่อจะไม่มีเพื่อนสมาชิกท่านใด